ก็สวัสดีวัยรุ่นปรุงยาทั้งหลายแหล่นะครับ วันนี้อยู่กับผมเพชรนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่บักขี้เมาคนต่อยมวยนะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กับเกมอะไรวะ อย่างนี้เลยนะครับ การต่อยมวยสุดโหดมันฮานะครับผม อาชืบอาชืบชืบชืบนี่การเดินโชว์ไปหนึ่งทีแต่เราจะมาเล่นโชว์กันสักตาแล้วกัน ไปดีว่า เราสามารถเลือกอะไรได้แต่ผมไม่เลือกผมไม่เล่นอย่างนี้เลยนะ ผมไม่อ่านไม่ออกอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกครับพอดียังเรียนไม่ถึงนะครับน้องๆดูที่เขียนให้ดูนะบางที อันแรกนะครับ บอทนะครับเจอบอท แต่บอทแม่งโหดชีพหาย อันดับแรกนะดูกันนะ โอเคดูกันดีกว่าครับน้องๆหนูๆ ไป ครับ ตัดหน้าโอ้ยลงไปแล้วครับโอ้จังหวะนี้เกือบไปหนึ่งที ลุกขึ้นมา เอาอีกทีนึงไหมเอาอีกทีนึงเอาทีนึงลงไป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 นอนลงไปนอนเย็น มาดิมาดิมาดิ มาดิ มาดิ มาดิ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 เอาโอ้โหเจ็บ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  เฮ้ยใจเย็นน้องชายใจเย็นน้องใจเย็นน้องชายใจเย็นน้องชายเอาลงไปเฉย ลุกขึ้นมา บุก เอา เหี้ยอะไรวะ อยู่ดีๆก็ลงไปแล้วจังหวะนี้น้องชายมาเอาหัวแตกเอาไปเอาจังหวะนี้ครับ จังหวะนี้ยังไงจังหวะนี้เต็มหัวนะครับโอ้จังหวะนี้ครับทีมาเอาจังหวะนี้จังหวะนี้ยังไงจังหวะนี้ฟาดหัวขาดไปเลยครับโอ้ จังหวะจะลุกไล่อีกเหรอโอ้มันเกินไป ไอ้เหี้ยเกินไป เอาลงมาครับจังหวะนี้คนหัวขาดนะครับผีนะครับผี อึ๊บเอาเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น บับ โอ้ยวันนี้ครับยังไงเอาล้มลงไปเฉยเลยครับหน้ากระแทกพื้นหน้าแดงเถือกเลยครับจังหวะนี้ทีไม้ครับตรง เอาเจ้าเพชรนะแดงเถือกเลยจังหวะนี้แดงทั้งตัวครับจังหวะนี้ยังไง แล้วก็ฟาดหน้าแหกไปแล้วครับโอ้ล้มไหมล้มไหมล้มไหมแล้วเอากูแตกสลาย What the what ตายได้ไงวะ ผมงงด้วยครับเนี่ย โอเคเรามาดูกันเล่นต่อดีกว่า มาแล้วครับจังหวะนี้ บับเรียบร้อยมันก็ไปเหมือนกันนะล่วงไปแล้วครับสำหรับตัวมัน เกิดเขาต่อยทีเดียวเรามาเกิดกัน จังหวะนี้มาใส่กันต่อครับจังหวะนี้ มาใส่น้ำทำลายหินครับผมของปู่ซิโร่ฟังนะครับ มันเกี่ยวอะไรกันวะไอเพชรป้า เอาตอนนี้จะเล่นท่าใครครับจะเล่นท่าใครครับโอ้โดนไปแล้วโดนกระทืบไปหนึ่งทีผม เอาละครับลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาจังหวะนี้เตะหน้าแหกไปแล้วโอ้จังหวะนี้ยังไงจังหวะนี้ครับโอ้เทมาเอาเรียบร้อยครับเขียนขาดครับผมจังหวะนี้ใช่ไหม ไม่เป็นไรดีกว่า ไปมึงลุกมาดิ ลุกมาเนี่ยมันรู้ป่ะ เฮ้ย เป็นไรวะบอดเย็ดเข้เอาตายจัง งงเลยเด้อ เป็นไรมันตายวะงงเด้อครับพี่น้อง ดูเดินดิท่าเดินมันอย่างรอเท่เลยว่ะ มาดิครับมาใส่ต่อครับจังหวะนี้จังหวะนี้ครับโอ้โหจังหวะนี้เอา what the เอาจังหวะนี้ก็มาครับโอ้ยใส่หน้าแหกครับจังหวะนี้เอาถอยก่อนครับเจ็บครับ เจ็บแล้วไงครับถีบลงไป เอาแล้วครับจังหวะนี้ถีบหน้าแหกไปหนึ่งทีแล้วฟาดอีกทีหนึ่งเอาวันนี้จังหวะนี้ต่อยหน้าหักล้มลงไปเลยครับผม แล้วจังหวะนี้ถีบไปแล้วซัดข้างหน้าเอาล้มลงไปเองเอาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาโดนเตะหน้าไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ผมบอกว่าไม่เป็นไรคือไม่เป็นไรไง เข้ามาดิน้องน้องน้องเอาหัวเกือบผมหัวผมเกือบขาดครับพี่น้องครับ ลุกขึ้นมาแล้วเอาจังหวะนี้ฟาดฟาดไปเอาล้มไปเอง เอาจังหวะนี้ลุกขึ้นมาแล้วปักเข้าไปทีหนึ่งล้มไปอีกทีหนึ่ง เอาแล้วครับเอาแล้วลุกขึ้นมาฟาดไปทีหนึ่งถีบหน้าหาล้มไปอีกไหมไม่ล้มครับจังหวะนี้ทีมมาเอาล้มไปเองอีกรอบหนึ่ง แล้วลุกขึ้นมาทีบไปทีหนึ่งปักไปทีโอ้โหอย่างแรงครับจังหวะนี้ ลุกขึ้นมาแล้วปักอีกทีหนึ่งแล้วอุ้ยยังไงนะครับจังหวะนี้ยังไงครับ เอา วัด เตะไปแล้วจังหวะนี้จังหวะนี้ มาดีมาดีมาใส่น้ำทำลายเอา มาใส่น้ำเอาแล้วครับจังหวะนี้ยังไง มาใส่น้ำทำลายหินครับโอ้โหกระเด็นเลยครับ แล้วเอ้ย บับ บับ ยังไงครับจังหวะนี้เอาแล้วครับโอ้โหล้มเองอีกแล้วครับบอดมันเหลือเลยครับจังหวะนี้ จังหวะนี้เอาแล้วครับจังหวะนี้ครับ เอาละโอ้โหหน้าเกือบแหกครับเราถีบอ้าวผมล้มลงไปบ้างครับผมไม่เคยล้มนานแล้ว จังหวะนี้ นี่นี่นี่ สักทีเถอะสักทีเถอะสักทีเถอะ สักทีเถอะเรียบร้อย มาเล่นกับพี่ไม่ได้นะน้องชาย บับมาดิมาดิเอาหัวขาดไหมเอาหัวขาดอีกไหม จะเอาหัวขาดอีกไหมจะเอาหัวขาดอีกไหมเอามาดิมาดิมาดิ ผมลงไปเฉยเลยครับจังหวะนี้เอามากระทืบผมนับแล้วครับ เอาครับเอาครับผมจะแตกครับผมจะแตกครับจังหวะนี้ฟาดไปดิฟาดไปดิ ผมยังไงก็ผมก็ชนะแล้วจังหวะนี้เอาล้มลงไปแทน แล้วจังหวะนี้ก็ Infinite Mode แล้วฟาดไป เอาผมเตะแล้วเตะผมขาดไปเลยนะครับโอเค ก็รอมัน ดูมันตื้อปุ่ม เนี่ยแยะแยะกูยังเกลียดเลยโอ้ มา ก็อีกสักตาหนึ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวอีกสักตาหนึ่งแล้วกันนะวันดีกว่าผมว่านะใครที่ชอบก็ไปหาโหลดมาได้นะครับเดี๋ยวผมพิมพ์ให้นะ ผมพิมพ์ลิงก์ให้เลยเนี่ยโอเคไหมโอเคไหมนี่ มันสนุกดีนะผมว่านะ ก็มันมีภาคแรกภาค2อยู่นะนี่เป็นภาค3นะเหมือนจะอันนี้เหมือนผมพิมพ์สุดละ ภาคนั้นเป็นอะไรยังไงก็ไม่รู้นะผมเคยเล่นตั้งแต่ภาคแรกแล้วมันสนุกดีไงผมก็ตามมาตลอดครับจังหวะนี้ใส่ต่อยกันแล้ววันนี้ครับจังหวะนี้ครับฟาดเข้าไปเนี่ยจังหวะนี้ครับปั๊บไปแล้วต้องอุ้ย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  โอเคครับแล้วจากนั้น ใจเย็นน้องชายใจเย็นน้องชายใจเย็นน้องชายอุ้ยอุ้ยบอดใจเย็นบอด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  บอดใจเย็นบอด บอดมันโหดจังวะ เออเอาตรงนี้หัวขาดนะมึงหัวขาดหัวขาดนะมึง อุ้ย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 เอาแล้วครับตรงนี้ยังไง ปึ๊บ ปึ๊บบับ บล็อกได้ตรงนี้บล็อกเลยครับเอาครับตรงนี้ หมุนเป็นเกลียวเลย อุ้ยเอาแล้วครับตรงนี้มันเขาขึ้นเขาขึ้นเราขึ้นเอาแล้วเขานี่ฟาดลงมาเด้งขึ้นมาหลบได้ครับแล้วจังหวะนี้ยังไงจังหวะนี้ยังไงเอาลงมาเอาฟาดมา ปึ๊บ ปึ๊บ บับอุ้ยไม่โดน เอาเรื่องผมมันเตะอะ ไป เอ้ยเอาดิมาดิ มา มา มาดิมาดิ มาอุ้ย กูจะเล่นโอ้เรียบร้อยกูเตะแม่งกูแตกไปอย่างนี้ อันนี้แม่งยังเกลียดเลย เออเกลียดโฆษณา มาเล่นกันหน่อยดีกว่าน้องๆหนูทุกคนนะ ไป มาดิผมเดินใส่แล้วจังหวะนี้ผมเดินใส่แล้วผมเลือดเยอะกว่าแล้วจังหวะนี้ แยบอุ้ยจังหวะนี้แยบแล้วครับจังหวะนี้ฟาดหน้าบักเข้าไปอีกนิดนึงแล้วครับจังหวะนี้ยังไงจังหวะนี้ยังไง ถอยมาหลบหลบแล้วหลบยังไง หลบโอ้ มาดิครับก็มาดิครับ ก็มาดิครับกดยัดเข้าไปแล้วจังหวะนี้ทิ้งมาบักเข้าไปอีกหนึ่ง บุ๊บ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 อุ้ยอุ้ยจังหวะนี้ครับผม บักไปแล้วครับพุ่งไปทีหนึ่ง บักเอาเรียบร้อยครับบอดล่วงไปแล้วครับผม คะแนนผมก็ขึ้นนำด้านบนนะ คะแนนผม607นะครับเอาด้านหลังครับไปไง ทำอะไรทำอะไรอุ้ยตก มาดิก็มาดิก็มาดิ มาดิมาดิ มัดก็มาดิ มาดิมาดิอุ้ยอุ้ยหลบหลบหลบ ก็มาดิ ก็มาดิ มาดิมาดิปั๊บ บับมาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิหลบไปุ๊บปุ๊บปุ๊บฟาดเข้าไปแม่แล้ววันนี้ บับเข้าไปอีกทีมาแล้วครับจังหวะนี้ยังไง เตะมาดิเตะมาดิมามาดิมาดิ มา เมื่อออกลงไปแล้วครับจังหวะนี้ยังไง นะครับโดนหมุนโดนลุมระกำแล้วจังหวะนี้ยังไงครับจังหวะนี้เอา บับเข้าไปยิง ไม่มาดิมาดิมาดิเตะหน้าแหกไปแล้วครับผม ไปแล้วจังหวะนี้ยังไงยังไงยังไงบับเข้าไปทีเอาละครับผม ต่างคนต่างอ้าวผมโดนเฉยเลยครับผมเต็มเต็มเลยนะเมื่อกี้นะ ลุกขึ้นมาแล้วซัดผมแล้วครับจังหวะนี้ยังไง ยังไง มาดิครับก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิก็มาดิ ก็มาดิ ยังไง ผมจะแตะแล้วผมจะแตะแล้วผมจะแตะอ่ะเฮ้ยแตะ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  อ่ะแตะ กูขี้เกียจเล่นเละ ก็คลิปนี้ก็จบเป็นเท่านี้นะครับบ๊ายบายครับผมก็ชนะหนึ่งตาแพ้หนึ่งตานะครับบ๊ายบายครับแล้วผม ยูฮู